Street Dance of China ซีซั่น 6 เริ่มถ่ายทำแล้ว พร้อมเผยกัปตันทีมคนใหม่ รายการเรียลิตี้โชว์ฮิปฮอปสุดมัน Street Dance of China ซีซั่น 6 เริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการแล้ว ในเช้าวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา มีรายงานข่าวจากรอยเตอร์เกี่ยวกับ Street Dance 6 ปรากฏบนเวปัว และยังได้เปิดเผยกัปตันทีมทั้ง 3 ท่านในฤดูกาลนี้ได้แก่ ติงเฉิงซิน อู๋เจี้ยนหาว และเจปาร์ค หรือปาร์คจาบอม แรปเปอร์หนุ่ม อดีตสมาชิก 2PM ชาวเกาหลีใต้ ซึ่งอันที่จริง Street Dance 6 เริ่มบันทึกรายการอย่างเงียบๆ ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมแล้วตามข่าวที่โพสต์ทางออนไลน์ว่า ทีมงานรายการ Street Dance 6 เริ่มบันทึกรายการที่เมืองโบราณโจจวง ตามภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ได้เปิดเผยออกมา นอกจากนี้ในวันแรกของการบันทึกรายการนั้น หานเกิงกัปตันทีมซีซั่นที่แล้วก็ปรากฏตัว พร้อมกับนักแสดงจางซ่งเหวินด้วย ซึ่งมีรายงานว่าหานเกิงจางอี้ชิง และหวังอี้ป๋อ จะกลับมาในฐานะที่ปรึกษาของกัปตัน กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ฤดูกาลนี้เป็นการรวมตัวของกัปตันทั้งเก่าและใหม่ พร้อมด้วยการ battle กันระหว่างผู้เล่นเก่าและใหม่ เพื่อจัดตั้งทีมเมล็ดพันธุ์และเตรียมพร้อมสำหรับเวทีโลกของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสในปีหน้าที่จะมีการแข่งขันเต้นเบรกแดนเป็นครั้งแรก โดยการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้กำกับลู่เว่ยที่คาดหวังว่าจะนำสตรีทแดนและเรียลิตี้โชว์ของจีนไปสู่เวทีโลก เขากล่าวว่าเขาจะปล่อยให้นักเต้นที่ทรงพลังที่สุดและนักเต้นหน้าใหม่จากฤดูกาลที่แล้วได้มีส่วนร่วมแสดงในการคัดเลือก ซึ่งฤดูกาลนี้จะเล่นในรูปแบบที่แตกต่างไปจาก 5 ฤดูกาลก่อนหน้าอย่างสิ้นเชิง ซึ่งทำให้ชาวเน็ตตั้งตารอมากยิ่งขึ้น และมีข่าวลือว่าตัวอย่างนำร่องจะเข้าฉายในวันที่ 21 ตุลาคมนี้อีกด้วย สำหรับคลิปนี้แอดขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ